ห้า วิธีเอาตัวรอดจากแอปดูดเงิน หลายคนที่กลายเป็นผู้เสียหายเงินถูกดูดออกไปหมดบัญชีโดยที่ไม่รู้เนื้อรู้ตัวมักจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ได้กดลิงก์อะไรเลย ยังไม่ได้ทำอะไรเลย เงินถูกดูดออกไปเฉยเลย ในความเป็นจริงถ้าไม่มีเหตุย่อมไม่มีผลนะคะ แต่ที่เราไม่รู้ตัว เพราะว่ามิจฉาชีพพวกนั้นใช้กลโกงหลอกให้เราโหลดแอปดูดเงินไปในเครื่องค่ะ จากกรณีข่าวโด่งดังที่มีผู้เสียหายระบุว่าชาร์จโทรศัพท์มือถือเอาไว้เฉยๆแล้วเงินหายเกลี้ยงไปจนหมดบัญชี อย่างที่ทราบกันแล้วนะคะว่าแท้ที่จริงแล้วเจ้าตัวเผลอไปกดแอปพลิเคชัน หรือว่าลิงก์บางอย่างจนทำให้โทรศัพท์มือถือเครื่องนั้นถูกฝังมัลแวร์เข้าไปในเครื่องค่ะ แล้วทีนี้จะทำอย่างไรให้เราทุกคนปลอดภัยจากแอปดูดเงินเหล่านี้ได้ ทางธนาคารแห่งประเทศไทยได้ออกคำเตือนพร้อมข้อแนะนำมายังประชาชนนะคะ ถึงวิธีการเอาตัวรอดจากแอปดูดเงิน ห้า วิธีดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง อย่ากดลิงก์อะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ทราบที่มาที่ไป อยู่ๆก็มี เอส เอ็ม เอส อะไรก็ไม่รู้แนบลิงก์มาที่เครื่อง หรือจะผ่านทาง ไลน์ หรืออีเมล และทุกช่องทางค่ะ ที่เราไม่รู้ที่มาที่ไป ห้ามกดลิงก์เหล่านั้นเป็นอันขาด สอง อย่าดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน หรือว่าดาวน์โหลดอะไรก็ตามจากเว็บไซต์ที่ไม่น่าเชื่อเรื่องความปลอดภัยลงมาไว้ในโทรศัพท์มือถือนะคะ เพราะไม่มีทางรู้เลยว่าแอปพลิเคชันเหล่านั้นหรือโปรแกรมเหล่านั้นแฝงมัลแวร์เอาไว้หรือเปล่า ทางที่ดีถ้าจะโหลดแอปพลิเคชันอะไรให้ไปดาวน์โหลดจาก App Store สำหรับระบบปฏิบัติการ iOS และ Play Store สำหรับระบบ Android เท่านั้นนะคะ สาม อัปเดตแอปพลิเคชัน Mobile Banking ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดอยู่เสมอค่ะ เพราะบรรดาผู้ให้บริการเขาจะมีการพัฒนาระบบเพื่อป้องกันการถูกโจรกรรม หรือว่าการแฮ็กข้อมูลจากเหล่ามิจฉาชีพเหล่านี้ค่ะ สี่ ห้ามใช้อุปกรณ์ที่ไม่มีความปลอดภัยในการทำธุรกรรมทางด้านการเงินค่ะ ในที่นี้ก็อาจจะหมายถึงโทรศัพท์หรือว่าคอมพิวเตอร์ที่เป็นสาธารณะหรือเป็นของผู้อื่น ไม่ว่าคุณจะเข้าไปทำธุรกรรมทางด้านของ Mobile Banking Internet Banking หรือแม้กระทั่งการเทรดหุ้นก็ไม่ควรนะคะ หรือโทรศัพท์ของตัวคุณเองนั่นแหละ แต่ดันไปปิดระบบป้องกันความปลอดภัยเพื่อที่จะหลบเลี่ยง เพื่อที่จะดาวน์โหลด บางเว็บไซต์บางแอปพลิเคชันได้ แบบนั้นไม่ควรนะคะ เพราะนั่นคือการเปิดช่องให้มิจฉาชีพเข้ามาที่เครื่องเราได้ค่ะ ห้า เมื่อเกิดความผิดปกติทางธุรกรรมทางการเงินขึ้น ให้รีบติดต่อธนาคารเจ้าของบัญชีทันทีนะคะ จะได้ดักหน้าดักหลังกันให้ทันท่วงทีค่ะ และที่สำคัญที่สุดก็คือ เมื่อเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องขอข้อมูล เราจะต้องเปิดเผยข้อมูลอย่างถูกต้องและครบถ้วนนะคะ ไม่ว่าคุณอาจจะแอบไปเข้าเว็บไซต์ที่ไม่ปลอดภัยต่างๆ ต่อให้เป็นเว็บการพนัน หรือเว็บสุ่มเสี่ยง เว็บ สิบแปด บวกใดๆก็ตาม ก็ต้องบอกเจ้าหน้าที่ค่ะ ไม่เช่นนั้นเจ้าหน้าที่จะตามจับโจรให้เราไม่ถูกนะคะ ทั้งหมดนี้ลองนำไปปฏิบัติกันดูนะคะ เพราะว่ามิจฉาชีพยุคนี้มันเยอะจริงๆ และมันมาหลากหลายวิธีที่เป็นกลโกง เป็นอุบาย เราอาจรู้ไม่ทันและคิดว่ายังไม่ได้ทำอะไรเลย ดูดีๆค่ะ เรานั่นแหละอาจจะเป็นคนเปิดประตูให้มิจฉาชีพมาล้วงเงินในบัญชีเรานั่นเองค่ะ